อลังการงานสร้าง ส่องบ้าน บัวขาว บัญชาเมฆ ยอดมวยไทยที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์ถือเป็นข่าวดีของดำ ดอท คอม บัวขาว บัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยที่ได้ฤกษ์งามยามดีทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านสองหนองอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์โดยบ้านหลังนี้สร้างด้วยไม้ทั้งหลังซึ่งเจ้าตัวชื่นชอบและได้ตระเวนหาไม้สวยๆตามท้องตลาดมาให้ช่างประกอบเป็นระยะเวลากว่าสิบปีจึงเสร็จสมบูรณ์ตามที่ตั้งใจส่วนมูลค่าของบ้านหลังนี้ทางนักชกวัย สี่สิบสอง ปีเผยว่าไม่สามารถตีเป็นตัวเลขได้เรื่องจากค่อยๆสร้างเรื่อยมาแต่คาดว่าตัวบ้านน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านบาทยังไม่รวมกับการตกแต่งและสวนรอบๆบ้านซึ่งในพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ได้บินบรรลือฤทธิ์มาเป็นประธานในพิธีนอกจากนี้ยังมีแขกผู้ใหญ่รวมถึงเพื่อนๆในวงการมวยและวงการบันเทิงอินฟลูเอนเซอร์หลายคนมาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนสำหรับบ้านหลังนี้ดำ ดอท คอม เผยว่ามันคือความสุขที่เฝ้ารอคอยมานานหลังใช้เวลาสร้างมานานกว่าสิบปีด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายในการชกมวยบนสังเวียนซึ่งพอได้เห็นบ้านเสร็จสมบูรณ์ก็รู้สึกหายเหนื่อย